นะครับในการออกพรรษาหลังจากที่จำพรรษาครบถ้วนสามเดือนไตรมาสโดยไม่ไปค้างอ้างแรมณวัดใดวัด นะครับอยู่ประจำวัดอย่างเช่นวัดดอนเมืองนะครับก็อยู่ประจำวัดครบสามเดือนนะครับโดยที่ไม่ไป จำวัดไปค้างคืนที่ไหนนะครับเรียกว่าการจำพรรษาเข้าสู่ฤดูฝนสามเดือนนะครับหลังจากวันออกพรรษาเมื่อวานนี้นะครับก็จะ สามารถไปค้างไปพักไปเยี่ยมเยียนญาติโยมหรือไปทำธุระ นะครับทำกิจนะทำสาธารณกิจนะวัดนั้นวัดนี้หรือที่นั่นที่นี่เพื่อค้างแรมได้คือการออกพรรษาของพระสงฆ์นะครับและหลังจากการออกพรรษาไปแล้วนะพี่น้องสาธุชนนอกจากในวันนี้นะเป็นวันเทโวโรหนะทำบุญตักบาตรใหญ่ครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
นะครับเราจะเห็นตามสื่อต่างๆนะครับอย่างเช่นที่
โอ้ช่างภาพ ตากล้องเยอะเลยทุกท่าน
จังหวัดอุทัยธานี นะครับนะ ที่จังหวัดอุทัยธานีที่มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ที่จังหวัดต่างๆมีงานตักบาตรข้าวต้มลูกโยพระ
ชาชนจำนวนมากเลย
นะตักบาตรดอกบัวอะไรต่างๆนะครับ
รอใส่บาตรทุกท่าน
นะก็เป็นเกี่ยวเนื่องกับวันเทโวโรหณะเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ก็เป็นประเพณีแถวดอนเมืองเนาะทุกท่าน
นะสำหรับวัดดอนเมืองดอนเมืองนี้นะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณพระปริยัติโสพล
แถวดอนเมืองก็จะทำบุญกันแบบนี้ เพราะ พี่น้องประชาชนของเราก็
ก็ได้
หลั่งไหลมาทำบุญอยู่เตรียมที่จะ
สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมพี่น้องสาธุชนนะครับท่านใดที่จะใส่
ใส่บาตรทุกท่าน
จตุปัจจัยนะครับนะจตุปัจจัยร่วมทำบุญก็ใส่ในย่ามของพระเจ้าได้นะครับในส่วนของอาหารแห้ง
โอ้เยอะเลย
นะก็ใส่ที่บาตรในส่วนที่เจ้าหน้าที่นะครับก็ช่วยกันนะครับคนละ
พระก็จะ วนมารอบนี้ วนวนวนไม่งั้นก็จะ
นิดคนละหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เพื่อความเรียบร้อยนะครับระมัดระวังอาหารที่จะแตกหรือเสียหายได้นะครับนะส่วนพี่น้องสาธุชนนะครับที่อยู่ท้ายๆก็ขอให้ทำใจร่มร่มเย็นเย็นนะครับบางท่านก็ใช้พัดพีไปก่อนนะครับนะอากาศอาจจะไม่มีแดดแต่ก็ยังร้อนนะครับเพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สบายนะครับนะวันนี้เรามา
ลุก <coughs>
ทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญถือว่าเราได้ก็เรียกว่าเอาชนะนะครับเอาชนะ
เดี๋ยวก็จะไปมุมสูง
ในการที่จะเสียสละ นะภาระปลดวางสิ่งต่างๆนะครับบางคนห่วงสามีห่วงภรรยาห่วงบุตรธิดา ห่วงลูกหลานห่วงแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงห่วงบ้านห่วงช่องห่วงการงานอะไรต่างๆไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องไม่สามารถที่จะวางภาระนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องสาธุชนเป็นจำนวนมาก สามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะครับตัดวางภาระ
พี่น้องประชาชนเตรียมจะ รอคิวเพราะหลวงพ่อแกนิมนต์วนมาเนาะ
ต่างๆที่อยู่ เบื้องหลังนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลในจิตศรัทธาของพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับดังที่ได้เรียนให้ทราบในเบื้องต้นหลังจากเสร็จพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหนะตรง
ก็จะวนมารอบๆนี้ ว่าปลากระป๋องมาม่า เยอะแยะมากมายปีละหนึ่งครั้งทุกท่าน ใส่บาตรทำบุญกันเนาะ
ด้านหน้าพระอุโบสถนี้แล้ว
วันนี้เป็นการใส่บาตรเทโว
นะครับก็ขอเรียนเชิญ
ท่านก็จะวนเนาะ
ด้านบนศาลาการเปรียญนะครับจะมี
พระก็จะวน แต่บ้านเราจะทำอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
กิจกรรมทำบุญต่อเนื่องนะครับสำหรับพี่น้องสาธุชนท่านใดที่ ไม่มีภารกิจที่ควรหรือว่า
ว่าเดินเร็วไปหน่อยหรือเปล่า
มีบันไดเวลา
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
มาร่วมทำบุญแล้วต้องการเวลาไปสัก
โอ้ น่าจะเป็นหนึ่ง
สองชั่วโมงนะครับที่ตอนนี้ก็
สองสามแถวสี่แถวนู่น
เวลาสิบโมงเช้า
สุดท้าย
นะครับก็เดินจงกรมตาม
เซลฟี่ครับเซลฟี่อ่าเห็นไหม
ไม่เกินสิบเก้านาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง
ทุกท่าน
สาธุชนได้พลาดนะครับจะได้อยู่ร่วมกันทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา นะครับโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญในอย่างเช่นงานตักบาตรเทโวโรหณะนี้นะครับหนึ่งปีก็มีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับที่ได้ชื่อว่าวันเทโวโรหณะ
แต่ว่าแต่สบู่ยาสีฟันเนาะทุกท่าน
นะครับมีครั้งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ว่า
นมน้ำเนาะ แบ่งลงแบ่งร้อยแบ่งยี่สิบก็มีหมดทุกอย่างเนาะทุกท่าน
ใครคิดจะจัด ตักบาตรเทโวโรหณะวันไหนเวลาใดเดือนใดก็สามารถทำได้ไม่ใช่นะครับนะมีอยู่แค่วันเดียวเท่านั้นในตำนานทางพระพุทธศาสนาในพุทธประวัตินะครับวันเทโวโรหณะมีวันเดียวเท่านั้น
อ่าขอภาพสวยๆหน่อยนะ ภาพสวยๆหน่อย อ่าขอสวยๆหน่อย โอเค ยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อยนะสาธุ
เรียกว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกบ้าง
อ่าสาธุครับสาธุ
ในบางสถานที่
อ่าสาธุไปด้วยกันนะครับ
ที่เรียกว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกนะครับเพราะว่า
โอเคครับ
ในขณะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อนุโมทนาสาธุนะครับ
เสด็จลงจากสวรรค์นะครับจะมีบันไดสามบันไดด้วยกัน
สวยสวย
นะครับบันไดตรงกลางเป็นบันไดแก้วบันไดด้านขวามือเป็นบันไดทองนะครับแล้วก็บันไดด้านซ้ายมือเป็นบันได
โอ้วันนี้มีแต่คนสวย สวยสวยทั้งนั้นเลย นะ โอ้สวยสวย
เงินนะครับล้วนเกิดจากเทวานิรมิตนะครับก็คือ
อืมสวยมากสวยมาก
ด้วย ฤทธิอำนาจเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย
นี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นะครับถวายเนรมิตบันไดแก้วทองเงินสามบันไดให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมายัง
ทุกคนมีแต่คนสวยเนาะทุกท่านนะครับผม ก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆ เออแล้วมาทำบุญที่วัดดอนเมืองทุกท่านเนี่ยอุโบสถสวยงามมากทุกท่าน
มนุษย์โลกนะครับในวันเทโวโรหณะวันนี้ นะก็คง
เออสวยงามสวยงาม
ไม่ต้องถามนะพี่น้องสาธุชนว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงที่บันไดอะไรนะครับแน่นอนนะครับเสด็จลงที่บันไดแก้วนะครับที่อยู่ตรงกลาง
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรียกอย่างว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็คือจะมีทั้งเทวดานะครับสัตว์นรกเปรตอสุรกายนะครับมนุษย์โลกนะครับมองเห็นกันทั้งหมดนะครับ
มาทำคลิปหน่อย ล่าสุดอัปเดตอยู่ที่ วัดดอนเมืองท่านวัดดอนเมือง
ในสำนักชนในเทวชนที่มาต้อนรับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับสัตว์โลกทั้งหลายจะมองเห็นซึ่งกันและกันทั้งหมดนะครับเขาเลยเรียกว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก
<laughs> ครับผม สวยงามสวยงามท่าน
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับในวันพระวันโกนวันออกพรรษาใน
มาม่าใส่บาตรทุกท่าน
ออกพรรษาวันเทโวนะครับก็เช่นเดียวกันก็ดี
นี่ เยอะแยะมากมายทุกท่านโอ้
ในปีนี้ก็มีญาติพี่น้องของเราที่ได้มาแล้ว
ไข่ก็มีนะไข่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับเมื่อถึงวันสำคัญวันนี้นะครับเรากันว่า
โอ้โหไข่ไข่เค็มบ่ ใช่ไหม เตรียมจะใส่บาตรโอ้
เรา บุญกุศล
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับท่าน
จาก พี่น้องลูกหลานญาติมิตรนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่บน
อ่ามีแต่รอยยิ้มวันนี้มีแต่รอยยิ้ม
โลกนี้ นะครับที่จะ
รอยยิ้มสวยๆ
อุทิศส่งไปให้แก่
นะครับผมอ้าสวัสดีครับโอ้โหนึกว่าใคร
ใน
อ่าบ๊ายบายนะคุณยายบันนะครับผมอืมตอนนี้
ภูมิภพภูมิทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย
อ้าวไปไหนมาใส่ตรงนี้เหรอ
ต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำความดี
โอ้เหรอ ฮะ
ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญบุญ
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปอีกรอบ
บุญทำกุศลได้
อ่า
นะครับต้องอาศัย
นี่อยู่กับยายวันพาแซ่บทุกท่าน
บุญกุศลจากญาติ
โอ้แล้วมีอะไรมาใส่บางอย่าง
ซึ่งยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชน นะครับก็ยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจ
กว่าจะวนมาถึงนี่เนาะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีหน้าที่การงาน มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอย
ลงไล เดี๋ยวจะเอาบุญหลงไล
ขอให้
โอเค
ได้เสียสละโอกาส
อันนี้ก็ยายวันของเราทุกท่านยายวันยายวันพาแซบของเรานะครับ
เวลาเสียสละ
แกก็
ความห่วงใย
ได้เงินยูทูบ มาทำบุญเยอะแยะเลยนี่เห็นไหม
นะครับมาร่วมทำบุญทำกุศล
นี่ข้าวนี่ข้าวเขาจะห่อห่อเองบ่
เพื่อเป็นการสะสมบุญให้กับตนเองนะครับเพื่อมา
เหรอโอ้เก่งมากเลยเนาะ โอ้กล้วยเนาะโอ้คุณยายนี่ว่ามีทั้งแบงค์มีทั้งอะไรหมดเลยเนาะ โอ้นะครับผมอืม
ของเรา ที่ล่วงลับไปแล้ว
เอ่อมาทำทุกปีเลยใช่ไหม
นี้
โอ้วัดดอนเมืองเนาะอ๋อ
ก็ทำบุญ
อันนี้เขาเรียกบัตรเทโวใช่ไหมใส่บาตรเทโวทุกท่าน
บอกว่า
นะครับผม
ประกอบที่จะทำให้การทำบุญ
เดี๋ยวทำคลิปแป๊บเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่บน โอ้
มีผลมีอานิสงส์
สวยงาม
นะครับมาก
วันนี้มีแต่รอยยิ้มและมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยทุกท่านสวยงามมากทุกท่าน
ประกอบ นะครับอย่างแรกคือ
ตลาด วัดดอนเมืองโอ้สาธุนะครับผมปลากระป๋องอ้าวข้าวนี่ทำไมสีเยอะจัง
ที่จะทำให้
ข้าวอะไรอ่ะ
บุญของเรา
เขาเรียกข้าวอะไร
นะครับมีผลมีอานิสงส์มาก
อ๋อเหรอ
ก็คือ
ทำไมมันมีหลายสีจัง
เจตนาบริสุทธิ์นะครับ
เหรอ โอ้ข้าวทุกท่านโอ้
และยัง
ใส่บาตรหมดเลยเนี่ย โอ้ แต่เยอะขนาดนี้เหรอ ปลากระป๋องเนี่ยโอ้คุณป้าคนนี้ทำบุญเยอะมากเลยครับผมอนุโมทนาสาธุไปคุณคุณป้าด้วยนะครับ
กับมาก
โอ้คุณป้า
อย่างแรกก็คือวัตถุบริสุทธิ์ก็หมายถึง
มีทั้งน้ำมันครบชุดพี่น้อง
วัตถุทาน
น้ำมันปลากระป๋องมาม่าน้ำดื่ม
ได้เนาะ
กล้วยโอ้โหนี่เหมือนกันคุณป้าเนี่ยดูดิ อันนี้อะไรมาม่าบอกขนม โอ้ขนมอืมเนาะ
นำมา
โอ้ แน่นอนมากทุกท่าน
สภาเลื่อมใส
วัดดอนเมืองไม่ทิ้งกันทุกท่านไม่ทิ้งวัด
จะต้องเป็น วัตถุสิ่งของที่ได้มาโดยสุจริตนะครับนะวัตถุที่จะนำมาทำบุญใส่บาตรต้องเป็นสิ่งของที่ได้มาโดยสุจริต
อืม อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าสวยๆโอ้สวยงามมากโอ้โหสวยงาม
มาโดย
อันนี้หมดนี้เลยนะ
แรงงานของตัวเอง
โอ้ โอ้โอ้ข้าวมีข้าวเนอะทุกท่านมีข้าวเนี่ยคุณป้าเจก็ใส่ข้าวนะ
ชาวคนที่ไปมา วัตถุที่ซื้อหามาด้วยกำลัง
อ่า อ่าสาธุ
ของตนเอง
อ๋อเหรอโอ้ไปผัดเนาะ
เรียกว่าเป็น
อ๋อเหรอโอ้น่ารักจังอืมนะฮะ
บริสุทธิ์
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอืมเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ของเรานะครับอืมทำบุญนะครับ
ลักทรัพย์นะครับหรือว่ายืมเขามาแล้วยืมเขามาแล้วไม่คืนอะไรประมาณนี้นะครับนะ
นะ สวยสวย นะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะผมยืม ผม้ยืมเงินเขามาทำบุญ
นี่ พร้อมที่จะใส่บาตรเทโวทุกท่านปีละหนึ่งครั้งเนาะ
นะครับ คือเมื่อยืมเขา
ใส่หมดนี้เลยนะ หนึ่งสอง
เขาคืน
จำไม่ได้เลยยายคนนั้นอ่ะ
นะครับแต่ยืมเขามาแล้วมาทำบุญแล้วก็ไม่ส่งเขาคืน
ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> นะครับผม
คนที่เป็นเจ้าของวัตถุเจ้าของทรัพย์สินเงินทองนั่นเองจะได้บุญนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เมื่อยืมเขามาทำบุญก็ได้บุญแต่ต้องคืนเขาด้วย
โอเคนะครับ สวยงามมาก พี่น้อง ประชาชนสวนะครับผมสวทุกท่านก็
เป็นสิ่งของที่ มาโดยสุจริตไม่เบียดเบียนใครเป็นของดีมีคุณภาพ
ได้นำ ข้าวสารอาหารแห้งทุกท่าน
นะครับเป็นสิ่งที่สามารถใช้สอยได้จริงนะครับไม่ใช่ของที่เสียหรือว่าของที่เหลือเดนนะครับที่จะนำมาร่วมทำบุญนะต้องเป็นของที่มีคุณภาพนะใช้สอยได้จริงอย่างเช่นข้าวปลาภัตตาหารนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าพระสงฆ์ท่านจะฉันได้ไหมมันจะบูดจะเสีย
มาทำบุญนะครับ ทุกท่าน เราก็ นำเสนอภาพ ใครอยากจะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็มี โอ้มันล้นอันนี้ล้นก็เลยต้องไปยืนอยู่ข้างนอกล้นข้างในล้น
ก่อนเวลาอันควรหรือเปล่า นะครับสิ่งไหนที่มันจะอยู่ได้นานอะไรประมาณนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองนะครับเพื่อให้
เนาะ
บุญกุศลมันสมบูรณ์ขึ้นในการทำบุญทำกุศลนะครับนะสามารถใช้สอยได้จริง
วันนี้ทีมสวของเราก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
นะไม่ใช่ว่าเอาของที่กำลังจะหมดอายุแล้ว มาทำบุญนะครับซึ่ง
ส่วนมากไม่ค่อยมีอายุ
องค์ประกอบที่จะทำให้เกิดบุญมันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องมี
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ ส่วนมากก็มีแต่รุ่น
การพิจารณาไตร่ตรองด้วยนะครับเป็นของที่สมควรแก่สมณบริโภค
สวกันทั้งนั้นเนาะพี่น้อง ทำบุญตอนนี้หลวงพ่อก็นิมนต์ได้มาสองรอบแล้วทุกท่าน
นะครับก็คือพระสงฆ์ท่านสามารถใช้สอย
อ่า อ่าเซลฟี่สวย
อะไรบริโภคอะไรได้บ้างนะครับไม่ใช่เอา
ๆสวยแล้ววันนี้ต้องสวย
สี เอา
อ่าวันนี้ต้องสวย
แป้งน้ำหอมหรืออะไรมาถวายพระสงฆ์ซึ่ง
วัน ทำบุญใส่บาตร ทุกท่าน
สิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ใช่สิ่งของอันควรแก่สมณบริโภคนะครับนะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาไตร่ตรองนะว่าเราจะสามารถ ถวายอะไรพระสงฆ์ได้บ้างนะครับซึ่งในพระพุทธศาสนา นะครับสิ่งของที่ควรแก่สมณบริโภคยารักษาโรคอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็พา
เราก็
เอฟซี มา
สามารถพิจารณาด้วยตนเองว่าพระสงฆ์ท่านจะใช้อะไรได้บ้าง
ทำบุญที่ วัดดอนเมืองทุกท่าน เพราะเรามาอยู่ที่วัดดอนเมืองเราอยู่เขตดอนเมืองมา
องค์ประกอบอย่างแรกที่จะทำให้ การทำบุญให้ทานมีอานิสงส์มากอย่างแรกก็วัตถุบริสุทธิ์อย่างทราบไปแล้วนะครับเป็นของที่ดีงามได้มาโดยบริสุทธิ์สุจริตนะครับ
หลายสิบปีทุกท่าน ก็อยากให้
นะ
เพื่อนๆได้เห็นว่าเออแถวดอนเมืองเขาทำบุญกันอย่างไรใส่บาตรเทโวทุกท่าน
วันนี้นะพี่น้องสาธุชนจะเห็นด้านหน้า ของพระเดชพระคุณนะครับด้านหน้าของพระสงฆ์
ก็ชมไปด้วยกันนะครับ
จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นองค์ประธานนั่นหมายถึงว่า เป็น พุทธปฏิมา
เราก็จะชมไปด้วยกันทุกท่าน
นะครับรูปเปรียบเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการ
ว่าชาวดอนเมืองวัดดอนเมืองเขาทำบุญกันอย่างไรว่า
พระสงฆ์ จะออกสงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยม
ให้มาชมกันด้วยกันนะครับ
นะครับพี่น้องสาธุชนลองจินตนาการถึงภาพ
ตอนนี้หลวงพ่อก็นิมนต์เดิน
ที่เราเห็น เรียกว่าผนังโบสถ์นะครับภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ช่องนี้ นะ แล้วก็จะวนมาวนมาจนครบ
ตามโบสถ์ตามวัดวารามต่างๆนะครับในวันเทโวโรหณะนะครับจะมีบันไดสามอย่างด้วยกันแก้วทองเงินสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเสด็จลงบันได
จนครบช่องทุกท่าน
นะครับแก้วตรงกลางแล้วก็จะมีเทวดาทั้งหลายรอรับเมื่อมาถึงยังโลกมนุษย์ก็จะมีมนุษย์ทั้งหลายนะครับสัตตาสาธุชนทั้งหลายรอรับ
นี่ คนพูดอยากเห็นคนพูดไหมนี่ ผู้บรรยายนะฮะอาจจะเป็นมัคคทายกหรือเปล่ามาบรรยาย
ครับ นะก็ขออนุญาตนะครับนอกจากเรื่องการทำบุญทานในวันนี้นะครับก็มีก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับงานบุญใหญ่
เสียง เสียงดีมากทุกท่านนะฮะ ครับผม ประชาสัมพันธ์ได้ดีมาก
หลังจากวันออกพรรษาไปแล้วนะครับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
แกบรรยายแบบนิ่มๆทุกท่านนะครับผมการบรรยายนี่
นะครับทางพระพุทธศาสนา
ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาทุกท่าน
ตามพระวินัยเรียกว่ากฐินกาลนะครับหรือว่าเทศกาล
เพราะการบรรยายนี้ทำให้ ต้องใช้สติมากนะครับผมไม่งั้นจะพลาด
การทำบุญทอดกฐินในช่วงนี้ นะครับระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาไปแล้วจนถึงวันลอยกระทงนะครับพี่น้องสาธุชนนะเรียกว่ากฐินการหรือเทศกาลทำบุญทอดกฐิน
เพราะการบรรยายชวน ทำบุญเนาะทุกท่าน อ่าต่อไปก็เป็นวันลอยกระทงอีกอ่าฟังเนาะ
และวัดดอนเมืองพระรามหลวงแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกำหนดนะประกอบพิธีทำบุญทอดกฐิน
ทุกท่านไม่ต้องฟังผมบรรยายก็ได้ฟัง
พระราชทาน นะครับในวัน
ผู้บรรยายแล้วทุกท่าน
อังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับอังคารที่
อ่าวันอังคาร
ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีพิธี นะ ทอดกฐินหรือว่าถวายผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับในวัน อังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในเวลาประมาณสัก สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกา
สวยงามมากครับ ว่าคนดอนเมืองทำบุญกันเยอะแยะมากมายหลวงพ่อก็กำลังนิมนต์เดิน
นี่ครับนะอังคารที่ ยี่สิบแปดตุลาคมกฐินพระราชทาน วัดดอนเมืองนะครับในเวลาสิบสี่นาฬิกาณพระอุโบสถแห่งนี้นะพี่น้องสาธุชนนะครับเรียนประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะมาร่วม
วนเข้าไปกว่าจนกว่าจะหมดทุกท่าน นี่แหละเป็นประเพณีแถวดอนเมือง
เรียกว่าทำบุญโดยเสด็จพระราชกุศล
วัดดอนเมืองวัดอารามหลวงดอนเมืองของเราทุกท่านผมก็
ในองค์กฐินพระราชทาน นะครับโดยมีกองทัพอากาศนะครับโดยท่านพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศทหารไทยนะครับได้
อยู่แถวดอนเมืองมาหลายสิบปีก็อยากให้ เพื่อนๆและเอฟซีทุกท่านนะครับผมสาธุไปด้วยกันนะครับ
พระมหากรุณาธิคุณรับผ้าพระกฐินพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพราะแถวดอนเมืองเขาทำบุญกันอย่างไรไม่เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะ
นะครับมาน้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาการ
จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะทุกท่าน นี่แหละความสวยงามของ
ถ้วนไตรมาสณ วัดดอนเมืองพระรามหลวงแห่งนี้
วัดดอนเมืองของเราเป็นวัดอารามหลวง
นะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ พระอุโบสถแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวก็จะมีวันทอดกฐินหรือลอยกระทงอีกต่อไปทุกท่าน
ทางวัดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เรียนแจ้งให้พี่น้องสาธุชนได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะได้มาร่วมอนุโมทนานะครับ นะเพื่อที่จะได้มาร่วมอนุโมทนานะครับทำบุญโดยเสด็จพระราชกุศลวันนี้ก็ทำได้นะพี่น้องสาธุชนนะ
ภาพนี้ย้อนแสงหน่อยภาพ
เพราะว่าเรามีเรียกว่าเป็นกองกองกองบุญที่จะนำไปสมทบทุนกับกฐิน
จะย้อนแสงไปหน่อยนะครับ
นะพระราชทานนะครับซึ่งโดยมีกองทัพอากาศนะมีกองทัพอากาศเป็น ผู้รับผ้าพระกฐินมาทอดถวายนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงเทศกาลกฐินนี้นะครับพี่น้องสาธุชนบางคนตั้งปณิธานนะตั้งจิตวางใจไว้ว่าวันนี้นะเทศกาลกฐินระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยนะตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยกระทงเนี่ยเป็นเทศกาลทอดกฐินนะบางคนก็ตั้งใจว่าเอ้ยปีนี้จะทำบุญทอดกฐินให้ได้ครบเก้าวัดนะบางคนก็ตั้งจิตตั้งใจปณิธานนะตั้งเจตนาของตนไว้เช่นนั้น เอาขออนุโมทนาในบุญกุศล
นี่รูปไปด้วยกันนะรูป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 ไปด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
นะครับของพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ตั้งจิตตั้งใจในการที่จะทำบุญนะพี่น้องสาธุชนที่อยู่ท้ายๆนะครับก็ขอให้ทำใจให้เย็นๆสักนิดนึง
สาธุไปด้วยกัน เนี่ยเราต้องสาธุไปด้วยกันนะครับอืม ระฆังรอบทุกท่านระฆังก็จะมีรอบ
นะครับนะพระคุณเจ้ากำลังสงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยม
นั้น เวลาเราเดินเวียนเทียนเนาะ เวลาเราเวียนเทียนเราก็ต้องมาลูบระฆังหรือไม่ก็ตีระฆังส่วน
นะสาธุชนอยู่ นะครับนะตามลำดับนะครับใส่ด้วยความเรียบร้อยด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส
นี่นี่นี่เม่ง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 เห็นได้ยินป่ะ
นะพูดถึง
โอเคนะครับเราก็ได้เคาะแล้วเคาะสามครั้งหนึ่งสองสามอ่า
สิ่งที่ทำให้การทำบุญนะมีอานิสงส์มากอย่างแรก คือวัตถุ
เนี่ยหนึ่งสอง
บริสุทธิ์นะครับสิ่งของที่จะทำบุ้ญใส่บาตรต้องเป็นสิ่งของที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยสุจริตไม่เบียดเบียนใครมานะครับเป็นของดีมีคุณภาพเป็นสิ่งของที่ควรแก่สมณะบริโภคก็คือพระสงฆ์สามเณรสามารถใช้สอยได้นั่นเององค์ประกอบอย่างที่สองที่จะทำให้การทำบุญนะครับมีอานิสงส์มาก
สามโอ แจ๋วแจ๋วสาธุสาธุ
นะหรือว่าพูดง่ายๆคือได้บุญมากนั่นแหละครับนะก็คือเจตนาบริสุทธิ์นะครับเจตนาบริสุทธิ์ก็คือความตั้งใจในการที่จะทำบุญของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจตนาอันบริสุทธิ์มีอยู่สามขณะด้วยกันนะครับขณะแรกก็คือปุพพเจตนาเจตนาก่อนที่เราจะทำบุญนะครับเจตนาก่อนที่เราจะทำบุญให้ทานนะครับเราต้องมีจิตศรัทธาเลื่อมใสไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะไม่เสียดายนะครับต้องมีจิตใจผ่องใสร่าเริงเบิกบานนะครับยินดีในการทำบุญให้ทาน
ไม่ใช่พระนะ เป็น น่าจะเป็นคณะกรรมการหรือโฆษกประจำวัดดอนเมืองทุกท่าน
นะ นะครับก่อนที่เราจะ ทำบุญต้องมีศรัทธาเสียก่อนนะครับพี่น้องสาธุชนและวันนี้ก็เชื่อว่าพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาอยู่ที่นี้ต้องมาด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใสอย่างแน่นอนนะครับนะก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตศรัทธาของพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับนะอย่างแรกคือเจตนาก่อนที่จะใส่กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับในขณะในโอกาสที่เราได้เสียสละเวลา
โฆษกประจำวัดดอนเมืองทุกท่าน พูดดีเยี่ยมมาก น่าจะเป็นสายทหารทุกท่าน
นะครับตัดวางภาระจากหน้าที่การงานตัดความห่วงใยต่างๆมาร่วมทำบุญหน้าที่แห่งนี้แล้วนะครับก็ตั้งจิตตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับเพื่อจะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนะแก่ตัวเราและเพื่ออุทิศให้กับปิยชนญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับนะนั่นคือเจตนาขณะให้และเจตนาอย่างที่สามก็คือเจตนา
บัวสวยงามมากท่าน บัว